สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มทุกท่านครับ เช้าวันนี้ซันดาฟาร์มก็มีความรู้ข้างคอกจะมานำเสนอ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่มีคำถามกันมาว่า เอควายที่นอน ในปรักนะครับนอนในปรักไม่มีคอกให้นอน การเจริญเติบโต นะครับ ระหว่างควายนอนปรักกับควายนอนคอกนี้ อันไหนจะดีกว่ากัน นะครับอันไหนจะดีกว่ากัน มีคำถามจาก เอฟ ซี ถามมานะครับก็เลยจะมาตอบไขข้อข้องใจ ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี คนเลี้ยงควายนะครับคนเลี้ยงวัวนี่คงไม่มีไม่ไม่มีปัญหาเนาะคนเลี้ยงวัวนี่ วัวมันไม่นอนปลักอยู่แล้วนะครับ สำหรับควายนะครับอืม ฤดูกาลนี้ก็ เป็นฤดูฝน ซึ่ง สัตว์รบกวนแมลงรบกวนก็เยอะ ประเภทเหลือบยุง ลิ้นไลอะไรต่างๆนะครับก็รบกวนวัวเอ่อรบกวนควายเราเยอะ แล้ว ถ้าเราไม่ให้นอนปลัก มันยิ่งจะ ลำบากไปหน้านะครับยิ่งจะลำบากไปหน้าก็ต้องเป็นทางเลือกนะครับเป็นทางเลือกว่าต้องให้นอนในปลัก นะฮะสำหรับคนที่ไม่มีคอกไม่ไม่มี ทุนนะสำหรับคนที่ไม่มีคอกไม่มีทุนที่จะสร้างคอกเดี๋ยวนี้การเลี้ยงควายนะครับทำคอกถาวรเนี่ยก็ใช้ทุนเยอะ วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆก็แพงเหล็กเส้นหนึ่งก็หลายร้อย ค่าแรงก็แพงนะครับสังกะสีอะไรก็แพงไปหมดทุกอย่างก็ต้องใช้เงินหมื่น นะเงินหมื่นเงินก็ว่ากันไปทำดีหน่อยก็เงินแสน ถ้า เทพื้นเทอะไรก็ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่แต่ ถ้าคนไม่มีเงิน นะครับก็เลี้ยงแบบโบราณโบราณสมัยปู่ย่าตายายเราก็ยังเลี้ยงกันได้เลี้ยงในปลักนะครับเลี้ยงในโคลนในปลักโคลน แต่ถามว่า ถ้าเทียบกันแล้วความเจริญเติบโต มันก็ต่างกันนะครับต่างกันควายที่เลี้ยงในปลักควายที่นอนในปลักมันก็จะพักผ่อนได้ไม่เต็มที่กลางคืนมันก็จะหลับไม่ได้มันก็จะลักษณะ แมลงรบกวนมันก็จะต้องนอนนอนแบบไม่หลับนะนอนแบบหลับไม่สนิท อ่าทีนี้ มันก็จะต้องคอยดีดคอย กันแมลงเนาะอ่าถามว่า แมลงเล็กๆเนี่ยมันป้องกันได้แต่ถ้าตัวเหลือบ นอนแช่ปลักก็ป้องกันไม่ได้ถ้าเหลือบเยอะๆมันก็จะจะต้องดีดจะต้อง เตะอะไรแบบนั้นนะครับการเจริญเติบโตความพักผ่อนไม่เพียงพอ มันจะมานอนกลางวันมันก็เวลากลางวันก็เป็นเวลากินหญ้า อ่าก็ธรรมดาครับ เป็นธรรมดาว่าควายที่ควายที่นอนในปลักนะครับไม่มีไม่มีคอกให้เนี่ยไม่มีคอกไม่มีมุ้งให้นี่ก็ เจริญการเจริญเติบโตก็จะด้อยกว่าควายที่นอนในในคอกนะครับ แต่ถามว่าควายนอนในคอกถ้าไม่มีการจัดการก็สู้นอนปลักไม่ได้ครับมีหลังคาเรียบร้อยมีพื้นเรียบร้อยแต่ไม่มีมุ้งนะไม่มีมุ้งไม่มีการจัดการไม่มีการจัดการเรื่องแมลงไม่ได้ฉีดพ่นยากางมุ้งก็กางมุ้งไม่ให้ยุงออกยุงกัดเต็มหมดมันก็ไม่ได้ไม่ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ามีคอกแล้วจะดีกว่าปลัก นะมีปลักแล้วจะดีจะด้อยกว่าคอกก็ไม่ใช่มันอยู่ที่ว่า ถ้านะครับถ้านอนในมุ้ง ถ้าเจ้าของเอาใจใส่นะครับถ้านอนในคอกพูดผิดถ้านอนในคอกเจ้าของมีการกางมุ้ง ทำระบบดีไม่มียุงสามารถจะเล็ดลอดเข้าไปกัดวัวกัดควายได้นี่ โอเคครับสุขภาพดีควายได้นอนหลับทั้งคืนกลางวันก็ได้พักผ่อนกลางวันก็ได้กินหญ้ามีร่มพักผ่อนนอนสบายอย่างนี้โตเร็วครับบอกได้เลยว่าโตเร็วและโตโตผิดผิดกันเห็นชัดเจนเลยครับเทียบกันเดือนต่อเดือนควายสายพันธุ์เดียวกันอายุเท่ากันเนี่ยครับ เห็นด้วยสายเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะเห็นด้วยตาเปล่าเลยผม มันก็มีข้อของ พวกพวก รุ่นน้องนะครับน้องแมทก็ใช้ ใช้ระบบนอนในปลักเหมือนกันนะถ้ามาเทียบกับของผมเนี่ยอาหารการกินการดีอะไร ดีเหมือนกันหมดแต่การเจริญเติบโตเนื้อหนังอะไรต่างๆต่างกันครับผมก็ดูอยู่นะผมก็ดูแล้วก็แถวๆบ้านผมนี่ก็มีเยอะมากหลายคอกนะครับที่ให้นอนปักนะเขาเลี้ยงควายระดับร้อยตัวสี่ห้าสิบตัวเขานอนปลักกันหมดนะก็ก็ก็ ก็พูดง่ายๆว่ามันสะดวกการเลี้ยงนะครับแต่เขาเลี้ยงควายเนื้อเนาะถึงเวลาฤดูกาลนี้มันอ้วนเขาก็ ขายออกไปนะครับขายออกไปเขาก็ไม่ได้คิดซีเรียสอะไรส่วนใหญ่แล้วจังหวัดนครนายกคนเลี้ยงควายนะจะจะให้นอนปลักเสีย เป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าโบราณโบราณก็พามาแบบนั้นและอย่างหนึ่งควายเยอะนะครับควายเยอะจะมาทำคอกใหญ่ๆหมดเป็นล้าน ก็ คนรุ่นเก่าก็ไม่ทำกันนะครับก็จะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับส่วนมากก็เป็นนักเลี้ยงควายรุ่นใหม่ที่มาทำคอกมาทำอะไรกันจัดการดีๆทำแบบเลี้ยงแบบปราณีตนะครับ นะเพราะฉะนั้นคำตอบมันก็อยู่ในตัวนะครับผมเองอยากจะสรุปว่าการจัดการที่ดีเท่านั้นนะครับการนอนปลักก็ไม่เป็นไรครับพี่น้องนอนปลักมันก็มันก็ดีกว่าให้นอนที่โล่งๆให้ยุงยุงกัดได้อย่างสบายนอนปลักก็สามารถนอนได้และเดี๋ยวเวลาฤดูกาลที่มันไม่มีไม่มียุงไม่มีอะไรมันก็ขึ้นนอนโคกมันก็อ้วนได้อ้วนท้วนได้นะแต่ถ้าถามว่าการเจริญเติบโตระหว่างคอกกับคอกที่จัดการดีนะผม ต้องขอยกเว้นไว้นิดหนึ่งคำว่าคอกที่จัดการดี ถ้ามีคอกมีหลังคาเรียบร้อย มีพื้นปูนนอนเรียบร้อย ถ้าจัดการไม่ดีเรื่องมุ้ง จัดการไม่ดีเรื่องแมลงนี่ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นผมสรุปให้พี่น้องง่าย ๆ เลยว่า การมีคอกนะครับ มีคอกแล้วที่จัดการดีๆ การเจริญเติบโตของสัตว์ของลูกควายของควายนะครับ ควายที่กำลังเป็นหนุ่มเป็นตะกอนี้ การเจริญเติบโตดีกว่า ดีกว่านอนในปลักนะครับ การนอนในปลักมันพักผ่อนไม่เพียงพอมันไม่ได้หลับได้นอนดีนะครับ แต่ถามว่า ถ้าเราไม่มีคอกจำเป็นไหมจะต้องไปเป็นหนี้เป็นสินกู้หนี้ยืมสินเข้ามาใช้เงินเยอะแยะ เพื่อสร้างคอกไม่จำเป็นนะ พี่น้องไม่จำเป็นครับ มีแบบไหนจัดการแบบนั้น เน้นเรื่องยายารักยาถ่ายพยาธิเน้นเรื่องอาหารการกินนะครับ ทุกอย่างก็ร่างกายก็จะแข็งแรงเองนะครับ โอเคเนาะครับ วันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ